ยลโฉมชัดๆ น้องเมย่าลูกสาวหยาดทิพย์เหมือนแม่ตรงไหนเอาปากกามาวง สิ้นสุดการรอคอยได้เจอหน้ากันแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณแม่ป้ายแดงหยาดทิพย์ราชปาล หลังจากที่ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องเมย่าเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมระบุว่าเด็กหญิง รามาวดีรัศมีรามา 29 สิงหาคม 2021 เมฆหยาดเท่ากับเมย่าท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องยินดีเป็นจำนวนมาก ล่าสุดแม่หยาดได้เปิดภาพน้องเมย่าให้ชมกันชัดๆจิ้มลิ้มน่ารักน่าชังสุดๆพร้อมข้อความว่า เหมือนแม่ตรงไหนบ้างดีกว่า #เมย่าหยาดขอบคุณทุกข้อความแสดงความยินดีที่ส่งมาทุกทางเลยนะคะ อ่านแล้วชื่นใจมากๆแม่แฮปปี้มากค่ะ เรียกได้ว่าฉายแววหมวยถอดคุณพ่อมาเต็มๆเลยล่ะค่ะอย่างไรก็ตามทีมางาน SBB Daily ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ